สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันระหว่างข้อตกลงระหว่างไทยกับเขมรแบบนี้เขมรกำลังเสียท่าไทยอย่างมาก ข้อตกลงที่เกิดขึ้น นะครับถึงแม้ว่าจะมีทรัมป์ถึงแม้ว่าจะมีประธานอาเซียนอย่างอันวาอิบราฮิมมาทำการเจรจาถ้าไทยยังคงไม่เปิดชายแดนเขมรยังคงเสียเปรียบ และเดินแบบนี้จีนจะไม่ยินยอมอย่างแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของการลงนามระหว่างไทยกับเขมร นะครับที่มีมาเลเซียและก็สหรัฐอเมริกาเป็นแกนนำและก็เรื่องของการทำสงครามในเวเนซุเอลาคงเป็นหัวใจสำคัญในวันนี้
สื่อนอกรายงานประชาชนไทยร่วมใจรอส่งเสด็จครั้งสุดท้าย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนืองแน่นจัดโรงพยาบาลไปพระบรมมหาราชวัง เอ เอฟ พี ทับ เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ประชาชนไทยจำนวนมากอยู่ในชุดไว้ทุกข์สีดำ เรียงรายบนถนนในกรุงเทพวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม เพื่อส่งเสด็จพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นครั้งสุดท้าย เป็นการเคลื่อนย้ายพระบรมศพจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ไปยังพระบรมมหาราชวัง เอ เอฟ พี รายงานวันนี้ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมว่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงสิ้นพระชนม์ในวันศุกร์ สิริพระชนมพรรษา เก้าสิบสาม พรรษา ขบวนเคลื่อนพระบรมศพจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เคลื่อนตัวอย่างช้าๆ เมื่อยามบ่ายของวัน โดยมีรถมอเตอร์ไซค์นำเป็นระยะทาง สิบ กิโลเมตร เพื่อไปยังพระบรมมหาราชวัง พยาบาลจำนวนมากที่รอส่งเสด็จต่างปรบมือและถวายบังคม ระหว่างขบวนวิ่งผ่าน ส่วนประชาชนที่อยู่ในชุดไว้ทุกข์สีดำ ต่างถือพระบรมฉายาลักษณ์ไว้กับอก ร้องไห้อย่างสะอึกสะอื้น ส่วนตำรวจถวายวันทยาหัตถ์พร้อมกับคุกเข่าลงหนึ่งข้าง เพื่อถวายความเคารพสูงสุด
นายกอินเดียสิงคโปร์โพสต์ข้อความแสดงความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในขณะที่ผู้นำสิงคโปร์ร่วมแสดงความอาลัยเช่นเดียวกัน วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายนเรนทราโมดี นายกรัฐมนตรีของอินเดีย โพสต์ข้อความผ่านบัญชี X แสดงความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยยกย่องพระราชจริยวัตรและพระราชกรณียกิจอันยิ่งใหญ่ ในฐานะแบบอย่างแห่งการอุทิศพระองค์เพื่อประชาชน ข้อความระบุว่า ข้าพเจ้ารู้สึกเศร้าใจอย่างยิ่งต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ทรงอุทิศพระชนชีพเพื่อประชาชน ซึ่งจะเป็นแรงบันดาลใจแก่ผู้คนรุ่นแล้วรุ่นเล่า พร้อมทั้งแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ และประชาชนชาวไทยในช่วงเวลาแห่งความโศกอันใหญ่หลวงนี้
ทรัมป์แสดงความอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวง ย้ำไทยและกัมพูชาลงนามสันติภาพทันทีที่เขาเดินทางไปถึง พร้อมแสดงความอาลัยต่อการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมชนนีพันปีหลวง ผมกำลังเดินทางไปมาเลเซียประเทศที่ผมจะลงนามในข้อตกลง สันติภาพที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งผมเป็นคนกลางด้วยความภาคภูมิใจระหว่างกัมพูชาและไทย ทรัมป์เขียนบนทรุธโซเชียลสื่อสังคมออนไลน์ของเขาเอง ขณะเดียวกันทรัมป์ยังใช้โอกาสนี้แสดงความเสียใจต่อการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมชนนีพันปีหลวง เสียใจยิ่ง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเพิ่งจากไป ผมขอแสดงความเสียใจไปยังมหาปวงชนผู้ยิ่งใหญ่ นอกจากนี้แล้ว ทรัมป์เผยด้วยว่าเขามีแผนพบปะกับนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีของไทย
ทรัมป์ร่วมพิธีลงนามหยุดยิงไทยกัมพูชาตอกย้ำบทผู้สนับสนุนสันติภาพระดับโลก นอกจากนี้ผู้นำสหรัฐยังได้ทำข้อตกลงทางเศรษฐกิจหลายฉบับ เพื่อลดการพึ่งพิงจีนที่สั่งจำกัดการส่งออกชิ้นส่วนสำคัญในการผลิตด้านเทคโนโลยีก่อนหน้านี้ ภายใต้ขั้นตอนแรกของข้อตกลงนี้ไทยจะปล่อยเชลยศึก และกัมพูชาจะเริ่มถอนปืนใหญ่หนักโดยมีผู้สังเกตการภายในภูมิภาคติดตามสถานการณ์เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีการปะทะกันอีก ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กล่าวหลังพิธีลงนามข้อตกลงหยุดยิงว่าที่ประชุมแห่งนี้ได้ทำสิ่งที่หลายคนไม่สามารถทำได้ ขณะที่นายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตของกัมพูชาขานรับว่าเป็นวันประวัติศาสตร์ และนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลกล่าวว่าข้อตกลงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของสันติภาพอันยั่งยืน สื่อกัมพูชาเผยกองทัพเริ่มถอนอาวุธหนักออกจากแนวรบเขาพระวิหารแล้ว โดยมีผู้สังเกตการอาเซียนหรือ เอ โอ ที เข้าสังเกตการด้วย สำนักงานข่าว ที วี เค ของกัมพูชารายงานข่าวเมื่อช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพัน
ห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพกัมพูชาเริ่มการถอนอาวุธหนักและรถถังออกจากแนวรบเขาพระวิหาร โดยมีผู้สังเกตการอาเซียนหรือ เอ โอ ที เข้าสังเกตการการถอนอาวุธหนักครั้งนี้ด้วย ขณะเดียวกันสมเด็จเตโชฮุนเซน ประธานวุฒิสภากัมพูชา ก็โพสต์วิดีโอถ่ายทอดสดการถอนทหารดังกล่าว พร้อมโพสต์ข้อความระบุว่า การปรับกำลังยุทธพลและอาวุธหนักบางส่วนในขั้นตอนที่หนึ่งของกองทัพกัมพูชาและไทย ภายหลังการสังเกตการของคณะผู้สังเกตการอาเซียน หรือ เอ โอ ที
ตลอดระยะเวลาหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเรื่องของเวเนซุเอลาเป็นประเด็นสำคัญนะครับหลังจากที่ มีกระแสข่าวว่าสหรัฐอเมริกาจะทำการโจมตีเวเนซุเอลา นะครับโดยอ้างการปราบปรามอาชญากรรม ซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีการส่งโดรนเข้าไปทำการโจมตีและมีคนเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก และมีกระแสข่าวนะครับว่าจะมีการส่งกองกำลังเข้าไป และก็ส่งระเบิดไปทิ้งนะครับซึ่งทรัมป์ก็ปฏิเสธว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นเรื่องจริงในขณะที่เวเนซุเอลาก็มีการซ้อมรบ นะครับอย่างเป็นทางการในขณะที่ประธานาธิบดีของเวเนซุเอลาก็เชื่อว่าสหรัฐอเมริกา กำลังจะมีการจัดฉาก เพื่อทำสงครามนะครับหลังเรือรบที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เข้า แคริบเบียนเป็นที่เรียบร้อยนะครับประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรนะครับแห่งเวเนซุเอลาได้กล่าวหาสหรัฐอเมริกากำลังจัดฉากสงครามครั้งใหญ่ หลังจากที่อเมริกันออกคำสั่งให้เรือรบใหญ่ที่สุดของโลกนะครับเข้าประจำการแคริบเบียนท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างสองชาตินะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับมีการเลือกตั้ง ในเวเนซุเอลาแต่ปรากฏว่าฝ่ายที่สหรัฐอเมริกาสนับสนุนนั้นชนะนะครับแต่ นิโคลัสมาดูโรไม่ยอมรับนะครับบอกว่าเป็นเรื่องของการโกงจนกระทั่งเข้าดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดี ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกากับเวเนซุเอลา ก็ลุกลามใหญ่โตจนถึงปัจจุบันและมีแนวโน้มที่จะมีความรุนแรง มากขึ้นและกลายเป็นสงครามในที่สุด ข้อตกลงและข้อลงนามนะครับสำคัญสำคัญสี่ข้อระหว่างไทยกับเขมรที่มีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับอันวาอิบราฮิมนะฮะซึ่งเป็นผู้นำของ ประเทศมาเลเซียได้มีการลงนามที่ประเทศมาเลเซียก็ปรากฏว่าได้มีข้อตกลงสำคัญสำคัญสี่ข้อนะครับเรื่องของข้อตกลงสันติภาพระหว่างไทยกับเขมรก็คือหนึ่งถอนอาวุธหนักจาก ชายแดนทั้งสองฝ่ายนะครับการเก็บกู้ทำลายวัตถุระเบิดความร่วมมือในการปราบปรามอาชญากรรมทางไซเบอร์นะครับหรือว่า ก็เรียกว่าแก๊งสแกมเมอร์ในขณะที่การบริหารจัดการพื้นที่ชายแดนอย่างเป็นระบบนี่ข้อตกลงทั้งสี่ข้อ นะครับยังไม่มีเงื่อนไขสำคัญคือเรื่องของการเปิดด่านนะครับทรัมป์ก็เดินทางมาถึงแล้วก็ยืนยันว่าข้อตกลงทั้งสองฝ่ายน่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกา นะครับพยายามจะมาเป็นคนกลางหลังจากที่ทางเขมรนะครับดิ้นอย่างเต็มที่ซึ่งเรียนได้เลยฮะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันระหว่างข้อตกลงระหว่างไทยกับเขมรแบบนี้เขมรกำลังเสียท่าไทยอย่างมากข้อตกลงที่เกิดขึ้น นะครับถึงแม้ว่าจะมีทรัมป์ถึงแม้ว่าจะมีประธานอาเซียนอย่างอันวาอิบราฮิมมาทำการเจรจาถ้าไทยยังคงไม่เปิดชายแดนเขมรยังคงเสียเปรียบ และเดินแบบนี้จีนจะไม่ยินยอมอย่างแน่นอนถึงมีแม้จะมีชาติต่างๆมาเป็นสักขีพยานในการลงนามครั้งนี้ก็ตามจับตามองให้ดีฮะการเคลื่อนไหวของจีนหลังจากนี้ไป จะเป็นประเด็นสำคัญสู่การเปลี่ยนแปลงในเขมรในขณะที่ฝรั่งเศสนะครับก็มีการสนับสนุนสมรังสีให้มีการตั้งกองกำลังพลัดถิ่นนะครับหรือรัฐบาลพลัดถิ่นขึ้นมาเพื่อที่จะยึดอำนาจจากฝั่งของฮุนเซนนั่นเองการลงนามครั้งนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงสู่การเปลี่ยนแปลงในเขมรตามข้อเท็จจริงเชิงยุทธศาสตร์นั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ